ยแม่นก อุ้ยแม่นก
ไม่หยัง
เจ้าเป็นเห็ดขอนติ
มือวางซะ
เจ้าเป็นขอนติคือมีเห็ดกระด้างออกอยู่ข้าง
ดอกกุหลาบต้นนั้น
ดอกกุหลาบ
เออ
เอามาไงแท้ แม่ดอกกุหลาบติ
ไปยังไง
คือเลิศเลิศเนาะ
เลิศว่า
อุ้ยคักกระดอกกระเดือ
มั่นใจนะ
มันใจต่อแม่นก
ไม่หยัง
เป็นจังได๋เพลงอีสานม่วนบ่วังหัน
โอ้ยมันกระมวนให้แล้วระบบเสียงเสียงอีสานแหม่
ระบบเสียงซอยเนาะ
เออ
เสียงอีสานซื้อระบบเสียงมาปีนี้ลงทุนมา30กว่าล้าน
เอ้ยอย่ามาบอกต่อ
ระบบเสียงโดยเฉพาะเลยเสียงดีเสียงดังฟังชัด
อาจักล้านก็สร้างเขาบ่เงือกเขาบ่งอดอก
ไม่หยัง
ปั๊บว่าถือใจข่อย
บ่ถือใจยังไง
เพลงข่อยบ่หันมันเป็นแลนะ
แลแลแล
ธรรมดาแลบัดนี้มันต้องวันวันวัน
เอามันก็มีเอฟเฟกต์อยู่เด้
บ่มักบ่ข่อยมักเอโค
อยู่ใส่เอโคบ่มี
เพราะบ่ข่อยเอามาอยู่เนาะ
อุ้ยอนุรักษ์ของเก่า
แม่
เอามานำอยู่บ่
เออเอา
ก็บ่ลองใส่เบิ่งของเจ้าของซะน่ะ
ค่ะ
คันบ่ถือใจอยู่นี่
ใจเย็นค่ะใจเย็นๆอ่ะเสียบปลั๊กให้แน่อ่ะเสียบเอโคให้แน่เท่าเสียบไปล่ะ
เสียบแล้วครับ
เสียบแล้วอ่ะ
ครับ
เออเออเออเสียบเสียบแล้ว
เสียบแล้วบ่ เราขอเพ่งขาเราขอร้องเดี๋ยวจังฟังเดี๋ยวจังฟัง
เออเออเดี๋ยว
เอาเสียบแล้วบ่
เสียบแล้ว
เอ็กโคจังไหนมันสิสู่เอฟเฟกต์ได้ซุมื้อเนี่ยหมอลำใหญ่หมอลำน้อยเขาใส่เอฟเฟกต์ทั้งนั้นเลย
แข่งกันกันดิตัว
ลองความแตกต่าง
เออ
แข่งกันบ้างบ่
ของเฮาก่อน
อ่ะเอฟเฟกต์ก่อน
เจ้าเอฟเฟกต์ข่อยเอโคอ่ะ
ฮัลโหล
ข่อยว่าไม่ลงสั่งเว้า
เอาไม่ก็ได้ฮัลโหล
สูงข่อยไปเลยฮัลโหล
ล็อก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 
อันตะกี้เขาก็ใส่เน่านี่นะเนาะ
แม่น
เดี๋ยวฮัลโหล
ฮัลโหล
ล็อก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 
มั่นใจนะคะ
โอ้ยโอ้ย
ฮัลโหล
ล็อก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 
ฮัลโหล1 2 3
3 3 3 3 3 3
ฮัลโหล1 2 3 4
5 5 5 5 5
อันแอคโคเจ้าคือลำนาแท้
จังไงจังไรเอโคข่อยลำนา
เอาเจ้านับซีมันหอดหาผุนเนาะ
เอานับหาอยู่ได้ล่ะคนนับได้ใจแม่
ข่อยคือบ่ได้ยินอยู่นี่
บ่ได้ยินกระสร้างเดี๋ยวเจ้าระบบเอโคข่อยมันได้
แสดงว่าอ่านใจกันออกปะนั่นน่ะ
นี่
เอานับไหมนับไหม
นับไหมบอก
เออ
อะไรเราสักสัน
3 3 3 3 3 3
เอโค
โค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 
กูเอาเงินก่อน
ก่อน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 
เออชุดดำสไปแดง
แดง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 
ขอบคุณหลาน
ลงมาไหม
ได้ก่อน
ว่าไหมว่าไหม
อะไรเราสักสันสิ
สี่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 
อะไรสักสิ
สี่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 
เห็นว่าจะไม่สีก้อนหอย
โอ้โห
อะไรสักสิ
สี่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 
อะไรสักสิ
อีเท่าอัพปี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 
<laughs>
อันบางใดมันปรับเอ็กโคจังไดจังว่าอีเฒ่าอัปปีมันนี่
มันก็เป็นน้ำเจ้าแล้วนับแต่1 ฮอด 4เนาะน้ำอื่นไปยังบ่ว่าไป
เจ้าเคยว่าบ่เอา
โอ้ยที่กี้ข่อยอัดสปอร์ตขายพุ่นน่ะเนาะ
มืออาชีพ
มืออาชีพด้วยซ้ำไป
อัดสปอร์ตขาย
ลองมาให้ฟังดู
เอาลอง
เจ้าขอยลองเนาะ
เป็นตัวอย่าง
ฮัลโหล
กรุณาเปลี่ยนใหม่ด้วยครับ
เอาก็วางใส่
มันมีระบบพิเศษเตือน
โอ้ไม่
เอ็กโค
ฮัลโหล
ลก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 
พี่น้องจะได้พบกับ
อับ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 
นักร้องดังจากท็อปไลน์ไดมอนด์
ฮอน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 
พบกับนักร้องขวัญใจมหาชน
ฮอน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 
แม่มันนี่เธอห่อนเธอห้นมัน
เชิญพบกับ
อับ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 
เฉลิมพลมาลาคำ
ฮัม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 
ยานมุนอุยปุยอยู่เด้อมือแล ตอนเศร้าเขาแต่ง คำลงส่งโตบ่าวสาว
ยังมีอีก พี่น้องจะได้พบกับ
อับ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 
เอามันกระดังอับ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 
ประมาณไม่เขียนหรอก
ก็ว่ามันเป็ดกินห้ำไหม
ระบบเสียงดีพี่น้องก็แล้วสนใจ
ที่เชิญพบกับ
อับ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 
ยิ่งยงยอดบัวงาม
ห้าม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 
จะอยู่ที่ไหนเห็นใครต่อใครเรียกผมวิลลี่พอผมยกมือชี้ดูเหมือนตอนรามตนอายคืนจมูกดองดองเหมือนสรพงษ์เหลือเกินวันก่อนมีคนเอิญว่าอายเบิร์ดธงชัยแม่นบอบ
อบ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 อ
ยังมีอีก เชิญพี่น้องพบกับ
อับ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 
นักร้องขวัญใจคนแก่ ไกรสอนเหลืองศรี
โอ้ยข่อยว่าอย่าห้องตัวอย่าประกาศตัวนักร้องพวกนี้ ต้องฟังข่อยกระเสียวเลยแม่
เอาก็ยังมาทักนักร้องท็อปไลน์ไดมอนด์เนาะ
เป็นน้ำเจ้าละปากว่องลวง
โอ้ยจังสิมันลองสระอีบ่ได้ดอก
ที่อันนักร้องเจ้าเสียงดีๆนี่มีอีกบ่
มันมีจังไงคะมันงันน่ะเสียงคนร้อยนะคะ
มึงนึงหัน
ขนาดเด็กน้อยอ้อมผ่านั่นน่ะ
โอ้ยชั่วเสียงพระเอกสิบ่ปั่นยังจีเนี่ย
โอ้ยเอาเอา ก็จะให้เจ้าเห็น เสียงพระเอกก็จะให้เจ้าเห็น
เจ้าได้แค่ปลอมกูจะฮะ บอลเอาขอฟังเสียงพระเอก
ขอฟังสักก่อน
จังเป็นมวนนอสู่ บ่ค่อยเจ็บสิตาย
อัน ค่อยจะเห็นหน้า
เห็นหน้า
ขอบังหน้าพระเอก
พี่น้องก็อยากเห็น
เบิ่งเลย
โอ้ย เขามาจากดินแดนที่ราบสูง เขามาด้วยใจรัก ที่เขา โอ้ย
อันผู้ใดมาขุดหลุมไว้
คุณลุงจะได้หน้าเวที
บ่
หาหัวมึง
ตาบอด
สีละตาบอด
พาค่อยย่างแน่
อันนี้
โอ้ นักร้องตาบอด
ตาบอด อันฮ้องเพลงก็บอก กูบอกแล้ว ขายหน้าขายตาเพิ่น ฮ้องเพลง
ตีกันเป็นตาเจ็บ
ฮ้องเพลงที่มึงถนัดที่สุดน่ะนะ เข้าใจบ่
มองเห็นน้องเมีย นั่งเสีย
โอ้ย หาหัวมึงเอ้ย
โอ้ ลั่นคอกูลั่นปด
ตายโลด สิมองเห็นน้องเมื่อจะได้มึงตาบอด มึงตาบอด
ไปพักกันยัง
มันนี่บ่ต้องร้องดอก
โอ้ เอาเดี๋ยวเดี๋ยว พายหยังเนี่ย พายหยังเนี่ย
โอ้ย กูนายคนตาดีถามคนตาบอดนะ
โอ้ย โอ้ยเว้ย
ตาก็มีบ่เบิ่งเนาะเจ้า
โอ้ย
กูละเงิดง้อหม้อแตกก็ได้ ตามีแล้วบ่เบิ่งนะ มาถามผู้บ่มีตา พายหยังก็เบิ่งทำแม่บัด
ไม่หยังเลย
กล้องเข้าตัวนี้
พายหาสิแตกอยู่บัดนี้
เฮ้ย บ่พายสิได้ที่เอาวางไว้มันก็แล่นหนีโทรวน
มันคือสิแล่น
มันมีตีนเฮ้ย
โอ้ ตีนบ่แม่นตีนแนวแล่น ตีนแนวตั้ง
ฮะ
ตีนแนวตั้ง บ่แม่นตีนแล่น
ต่อมาก็มีเหตุผลที่มันมีตีนเนาะ
มาพวกมาหลายแต่ที่เขานี่ไหม
เฮ้ย เฮ้ย เขาหนักตึงๆ
ข้าวเหนียว
ฮู้อยู่ดอก
เอามาหยัง
ยายฮู้อยู่ ตู้เป็นหยังคือห่อข้าวมาแม่นบ่
ครับ
ยายฮู้ว่าตู้ต้องเอามากินกับหมกหม่ำแน่นอนเลย
ตายเลยแม่ โอ๊ย
เดี๋ยวเดี๋ยว เบิ่งเดี๋ยว
แล่นหลุด แล่นหลุดวันนึง
ปากกระสงไทยอยู่หมกหม่ำหมดเนี่ย
ว่ามันคูบกบเว้ย
คือ โอ้ แม่นเบิดบ่เนี่ย แม่นเบิดบ่เนี่ย
อยู่บ้านหลายกว่านี้
โอ้
ก็จะเฮ็ดจังซี่ก็บอกล่วงหน้าได้เด้อ โอ้ย ดังเบิบกูจุกน้อยเลยเว้ย ขอน้ำกินแน่ ขอน้ำกินแน่
น้ำบ่มี
ขอจุกแล้วบัด
มันบ่ได้กินน้ำยากดอก
แต่ละรางวัลที่ค่อยได้นั่น
โอ้ ออกมาก็จะเอารางวัลโลดหลาย
โอ้ย ก็เอาละตัว ผู้ใดเข้าไปก็ถือเป็นปุ้มเป็นโงนผู้ใด
บ่ยาก
เจ้านี่เจ้าฮู้ว่าเขาเอาไปอยู่นี่
เขาเว้า
เจ้าเอา โอ้ย
เขาเว้า
เขาได้ยินเขาเว้า บ่ยากก็คันอยากได้ดอกไม้น่ะ เอานี่ยายสิเอาให้ดอกกุหลาบน่ะ
บ่อยากได้ดอกกุหลาบเด้อ
บ่อยากได้ดอกกุหลาบ มึงสิเอาหยังซั่น
อยากได้ดอกบัวนั่น
นั่น
มึงสิเอาจักดอก
เอาหลายดอกอยู่นี่ จูอยากได้ดอกบัวเนาะ อยากได้ดอกนั้น อยากได้ดอกนี้ จืนอยากได้โอ้ยอยากได้โอ้ยอยากได้
โอ้ย
อยากได้โอ้ยอยากได้อยากได้ อยากได้โอ้ยอยากได้อยากได้อยากได้กะละแมนดอกบัว
อยากได้มึงลงไปเอา สร้างเลย
เอาคือบ่มีน้ำ
มันมีน้ำแล้วมึงลอยโบกตอนนั้น
วะ
พากันเฮ็ดหยังอยู่นี่
ตุควายเล่นหนังตัว
เล่นหนัง
เออ
แสดงหนัง
แสดงหนัง
หนังเรื่องหยัง
เรื่องแยมพัง <laughs> แยมคำตะกร้านี่นะ
มันมีดอกแยมคำตะกร้านั่น
โอ้ยก็มีแล้วคันจนบ่มีก็สิเว้าดิ
แยมเจ้าโสธร
เขาบ่ได้อยู่ยโสเนาะ
นั่น
ก็เป็นพระเอกคุณเด้คนเล่นหนัง
จังว่าเขาว่าอยู่อันบทบาทการเล่นหนังนี่แน่นอน
แน่นอน
เคยเล่นหนังอยู่
เคยเล่น
โอ้เล่นเป็นพระเอก
เป็นพระเอกผู้ใด
โอ้เป็นดารานำ
ดารานำก้นเข่านะ
เอาก็น้ำก้นเขา
มันออกก่อนบ่ได้
เป็นหยัง
บ่เห็นหุ่งเนี่ย
โอ้เคยเล่นเป็นพระเอก
เคยเล่นเป็นพระเอกนะ
เรื่องหยังเรื่องหยังเอา
อันเรื่องหยังเจ้าสิไปถามมันเองหยังอ้าว
เอาเรื่องอะไรสั่น
มึงต้นหาตาตามันเป็นหยัง บักนี่มันต้องเล่นหนังเรื่อง ไอ้บอดสนิท
แม่นบ่
บ่เล่นเด้อเรื่องนั้นมันเล่นยากได้
เจ้าเล่นเรื่องอะไรสั่น
พอเล่นเรื่องโอ้ยอยากเห็นหุ่งเด้
แสดงว่าเราคิดว่าเป็น
เสียงไผ่หัวอยู่นี่
ฮะ
เสียงไผ่หัวแฮ่เหมือนนึง
เอาเสียงแม่นก
แม่นกน้อยก็มา อุ้ยหวัดดีแม่นกน้อย
ทั้งพ้น
ฮะ
ทั้งพี
มันก็ดึงกูใส่เนี่ยตีละปาดสุดลายทำท้ายเลยเนาะ
โอ้โหจะได้จังหูจะได้จังหูว่าเป็นใส่สุดไล่
คือว่า อ่อนซอนแต่เห็ดกระด้างสีแดงอยู่แอวเพิ่นนั่น
โอ้ย
ก็เห็นเบิดหูเบิดแม่เนาะ
เห็นเบิดหูเบิดบอดจากมันนั่นตี
บอดจนบ่เห็นหุ่งพุ่นแล้ว
ห้องเพ่งเป็นบ่
โอ้ยก็เป็นแล้วเนาะ
เอาห้องได้อยู่บ่
ห้องได้
ตาบอดๆเนี่ย
โอ้ยเขาบ่ได้เอาตาห้องได้ ฮะ
ห้องไอ้ฟังจะเพ่งนั่นสิห้องเพ่งหยังมือนี่
ที่ห้องเพลงอันผู้บ่าวกินแมว
ฮะ
ผู้บ่าวกินแมว
เอาเพลงผู้บ่าวกินแมวนี่เพลงเจ้าติ
ก็เพลงค่อยนี่แล้ว
อยู่ในชุดไหนอยู่นี่
ทายาทอสูรนั่น
เฮ้ยมืออื่นข่อยสิไปซื้อ
<laughs>
อันปีกายเจ้าห้องเพลงหยัง
ปีกายนี่ก็อดีตรักกลกก
โอ้แสดงว่าปีกายนี่กินกบ
ครับ
ปีนี้กินแมว
ครับ
ปีหน้ากิน
กินขี้นั่นแหละ
โอ้ย
เป็นพระเอกมิวสิกให้ค่อยในเด้อเจ้า
โอเคโอเคเอาห้องฟังนะ
อ่ะสิลองถูกฟังดนตรีมา
ชะ ผู้บ่าวกินแมว
คำตะเวนละพอคุมมุมพวกเขาจับกลุ่มอยู่สารแดงกลางทาง ชมลมละผู้เบาห่างๆตั้งวงเหล่าขาวเมาแตกเซลๆกับแจมกระโหลดเด็ดชันดีเมนูคืนนี้แล้วก็มีขัวแมวหลักมาจากวัดพูแล้ว หลักมาจากวัดพูแล้วจนไก่ดับแนวแมวของหลวงตาเป็นตะสังหลายพวกมนุษย์กินแมว เมาแล้วกันกีตาห้องเพลงแหกปากจนว่าไทยบ้านอยากไหล เราเหมือนกระทรงหน่วยกาตายไปหาแต่เหล่าคู่เอาน้ำลานคา เด็กเด็กขัวแมวเบิดแล้วหาหลักแมวพระในวัดในวาบาบุญละบ่ได้หัวซา บาบุญละบ่ได้หัวซาบ่ได้ขี้สั่งสูบยามาบโลมาตัว โยฮึ อลาเป็ดลาบงัวขัวไก่ต้มปลาคอใหญ่เราบ่เคยมีกิน อย่างดีก็ได้ในทั่วดินเมื่อใดทุกหลายก็ได้ในบักขามคืนใดคันได้กินขัวแมวมันก็สุดยอดแล้วเด้ออีน้องคนงามมาลองกินกับอ้ายเบิ่งจากคำ มาลองกินกับอ้ายเบิ่งจากคำเจ้าสิเห็นสวรรค์รำไรรำไร ฮึ คำตะเวนละพอละภูมิละภูมามูเฮามายึดสลาตั้งวง ดีดกีตาร์มาเลงเคโคงมานี่ไปนอนทงย้อนว่ามันอยากไหล ไปทำไมไปหาแมวมาขัวหาหลักพักบัวใบกะเพราหัวจิงไข่ สาวๆเขาเราบ่ละสนใจ สาวๆเขาเราบ่ละสนใจเขาว่าพวกเฮาผู้บ่าวกินแมวเฮ้ เจ้า เฮ้ แห้งเสียวอยู่ ลาเป็ดลาบงัวขัวไก่ต้มปลาคอใหญ่เราบ่เคยมีกิน อย่างดีก็ได้ในทั่วดินเมื่อใดทุกหลายก็ได้ในบักขามคืนใดคันได้กินขัวแมวมันก็สุดยอดแล้วเด้ออีน้องคนงามมาลองกินกับอ้ายเบิ่งจากคำ มาลองกินกับอ้ายเบิ่งจากคำเจ้าสิเห็นสวรรค์รำไรรำไร คำตะเวนละพอละภูมิละภูมาหมู่เฮามายึดสลาตั้งวง ดีดกีตาร์มาเลงเคโคงมานี่ไปนอนทงย้อนว่ามันอยากไหล ไปทำไมไปหาแมวมาขัวหาหลักพักบัวใบกะเพราหัวจิงไข่ สาวๆเขาเราบ่ละสนใจ สาวๆเขาเราบ่ละสนใจเขาว่าพวกเฮาผู้บ่าวกินแมว โอ้ย มันกินโพดกินโพเนาะ มันยืงแมวนะมันโตดแตกโตดแตก
มันแมวโอ้ยมันหามันก็
กูละงึดง้อหมอแตก
ต้องพูด
โอ้ แมวมีแต่แมวดำ
ฮะ
มีแต่แมวดำ
โอ้ยแต่พอคอยเลี้ยวเบิ่งแล้วมันมืดตึ๊บเลยเนาะ
โอ้ยก็ของมึงบอด อันมีตัวงาม
จ้า
เอาลงมาแม่ล่ะขึ้นไปยังพุ่น
เอาขึ้นตะหึง
นั่น
นี่
เขาก็อยู่มองเก้าตัว
โอ้ยไปเอาลงมาไปเอาลงมา
โอ้ยข่อยคือยากเด้อคิดผิดหรือขีดถึกเนาะเอาคนตาบอดมาอยู่น้ำนี่เนาะ
ฮะ
ตัว
มานี่กูจะพาลงไป
เอาค่อยขึ้นอีหลีตัวนี้
คนเอาเพิ่นเอาเงินมาให้อยู่พุ่น
เสือ
คอยลง
คอยไป
โอ้ตาย
อุ้ยมันเป็นสั้นตัวนี้เนาะ
โอ้
ค่อยๆค่อยๆ
ยกูยังหัวใจวายอยู่
โอ้ยคอย
โอ้ย
เอามาลายสั้นแท้
นั่น
ค่อย
โอ้ยเนาะ
เฮ้ย
โอ้
ๆอุ้ยนั่น
ยนั่น
ค่อยๆว่ะ
โอ้
เอา
ยนั่นกูเลยเป็นบ่เศร้า
ผู้แม่นกมาอีกแล้วนะ
มาแล้ว
มายามใดก็เปลี่ยนชุดยามนั้นได้
โอ้ยปวดหัวจะได้จังหูว่าเพิ่นเปลี่ยนชุด
ก็คือว่าเลย จน
มั่นใจว่าเพียงมวนหมอมึงนึงนี่
โอ้กระมวนแล้วต้องห้องจนเหียแตกเหียแตก
มาเจ้าบ่ขอเพลงว่องเฮาแหม ไปเอาดนตรีเจ้าของมาบัดนี้
คนว่า
เอา
เอามาอยู่แล้วล่ะค่ะว่าต้องดูถูกดอก
บัดนี้มุข่อย
บ่เล่นให้
อันดนตรีมุข่อยสิร้องเอง
บ่เพิ่งกันเต้า
ดนตรีเอาดนตรีเข้ามา มาเลย
ห่วย
เอา ผู้ใดกลายไปวันนึงมาคือลิงแท้
โอ้ย
ตาดีตัวละเนาะ
จังไหนจังหูว่าคือลิง
ฟังเสียงบัดย่างนั่น
ฟังเสียงมันยางว่าคือลิง
เออ
เอ้า ไม่ยังบาดเนี่ย บอกเอาดนตรีมาเอาเทปมาเอาเทปมายังมาเทปตัวเนี่ย
อาเทพมาละบ้านเจ้าอันตู้เย็นบ่พ่อใหญ่
โอ้ย
โอ้ยคำว่าคือว่า
อันนั้นมันหาบยังหัน
กอง
กอง
กองจังไดมาห่างแท้
โอ้ยอย่าดูถูกตุกห้อยได้
โอ้ยว่ามันถังขยะ
แน่ คือว่าของสันของพวกเจ้าซื้อแพงปันใดเดี๋ยวนี้
โอ้ยกองมุข่อยซื้อ200,000 บาทเด้อ
เฮ้ยของตุกห้อยก็แสนคือกัน
100,000 บาทบ่
แสนลำบากที่สิหามาได้เด้อ โอ
โอ้ย้
ย
อย่าดูถูกมาบ่ทันได้เบิด เอาออกมา
มีอยู่บ่อยู่นี่
เก้าอี้น้ำเก้าอี้น้ำ
โอ้ยทีมข้าเจ้าแหม่
เอาตัว ครบทีมแล้วตัวนี้ไหม
ครบทีม
โอ้โอ้คือกล่องตัวน่ะตั้งใส่กันแล้ว
ก็คือกองนั่นแหล้วตั้งใส่กันเนาะ คันเอาไว้คนละม่องเขาก็เอื้นซะเลย
โอ้เขาเอิ้นกอง
บ่
เออใส่ในมือกองได้ป่ะเนี่ย
ค่อยนี่แหล้ว
เนี่ยอย่าคุยเลยนะ
โอ้บ่ได้คุยได้
มาตีบ้างเนี่ยนะ
มาเอาไม้มาสิตี
โอ้ยตาบอดบอดจะเป็นยังดู
เอาก็ ตาบอดอยู่ขาบ่บอดได้
มาพี่
ใส่กอง
จูงกันมาพี่จูงกันมาพี่
พี่
จักจุงไปใส่ดิหัน
อันภูมิตากับพายางไปทั่วทีอีกได้โอ้ย
ไม่ยัง
หยังล่ะ
ตามเล็กดิ
จังไหนจังหูว่าเหล็ก
มันแก้น
มันแกน
เอานั่งนั่งสิดี
นั่งเลยบอก
เออ
อ่ะ
โอ้
กว่าแล้วเจ้าว่าตะเหิง
ว่าเดี๋ยวนี้ล่ะ
เอาอันว่าหยัง
มึงนั่งบ่ถือทาง
เอาว่าถือทางจะได้กันนั่งถือปะนี่ตัว
บ่ถือ
คือวางสัตว์
ของอยู่ทางหลังพุ่น
เอาไปไว้หาสแต็กยังทางหลังพุ่น
นั่น
เอามาสิตีให้มันแล้วมันทั่วดิ
มึงสิตีไปใส่บ่มีคนเบิ่งอยู่ทางนี้คนเบิ่งอยู่ทางหลังโพน
คนเบิ่งอยู่ทางหลัง
เออ
เอามีตาสันบ่
กลับหลังหัน
ปีนไปปีนไป
กล่องอยู่ทางหลังมึงเนี่ย
โอ้มันหันได้เนาะโต๊ะนี่เนาะ
เออ
อุ้ยมันคืออยู่มองตัดผมแต่ว่าเอาจอนบางก็ได้เด้อ
มีตะกูละสิหนีบหูมึงออกนั่น
ทั้งตาบอดทั้งหูบ่มีบัด
เอาเศร้าเศร้าอย่าบอกกันโดดเอาล่องกองล่องกอง
ลองกองลองกองลองกอง
กิโลจากบาท
ฮะ
อันลองกองกิโลจากบาท
โอ้
อยากกินหวานๆอยู่ได้เห็นเว้าดิ
มันบ่แม่นผลไม้
ไผว่าลองกองนะผลไม้แน่นอนบักงอกก็คือกันส้มโอก็คือได้
บ่แม่นหมากลองกองลองสาด
หมาก
กูบอกมึงนี่หมายถึงลองตีกวางเบิ่งสนิกูเลยว่าลองกองลองกอง
โอ้ยมึงก็บ่ย่านกูอยากอายเนี่ยเนาะมึงก็บ่บอกเด้ว่าอันทดสอบกองอุ้ยลองกองลองกอง
เอาพี่นี่ไม่ตีนะ
ไหน
ไม่ตีกองมัน
ตีตี
เอา
อันลืมอันนึงได้
บ่ลืม
อันดังฉันไม่ไปถือ
อ่ะลองมึง
นั่น
เดี๋ยวมึงอยู่ซื่อๆมึงอยู่ซื่อๆอันนี้ลงนี่เนาะมาหันเนาะเออตีคือเก่าละ
สิร้อยกูหัวสักตัวนี้ เออ
เอออ่ะ
เออ
ได้กัน
เฮ้ยอย่าง่ายเด้อ
ฮะ
อย่าง่ายออกจากมองมันได้
งานมันเป็นหยัง
กันตีบ่ถือนะอายเพิ่นได้
เอออันมือพินไผบาด
ฮะ
มือพินบาด
อีฉันนี่นะคะ
ฮะ
อีฉันมือพิน
ป้าดปู่เจ้าคือมีความสามารถบนตัวคนแต่ว่า
สุดยอดเลยค่ะรู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดีนะคะ
โอ้เก่ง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 เออ
เดี๋ยว
กะย่านเพิ่นย้ายไปเด้อ
ให้กูลองกินก่อน โอเคแล้วค่ะ
โอเค
โอเคค่ะ
เอาแอคโคเดียนพร้อมไหมครับ
พร้อมแล้วค่ะ
มือพินพร้อมครับ
พร้อมค่ะ
มือกลองพร้อมนะครับ
ค่อยปวดฉี่นะหน่อยโอ้ยขออนุญาตจากข่าวเด้อ
ไปใส่อีกบาท
ให้ชี้จากบ้าน
เอา
โอ้ยเต้นตอดไป
พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งดากยิ้มได้เด้อบัดนี้
โอ้ย
เอามันมาเอามันมาไป
ตีของสักคนจังค่อยมา
ที
โอ้ยอย่าดึงแหงได้
มันเป็นหยัง
อุ้ยมันหม้อเลยเนี่ย
โอ้ต่อไปดิกูสิบดกินกบอีกจักเทื่อกู
ไปยังเอาเนี่ย
เห็นดากบักบอดนี่แล้ว
คือปิ้งกบ
โอ้ยมันเป็นงีดงีดอยู่ดาก
มาเถอะแม่
โอ้ยย่างยากแล้ว
โอ้ยหามเอ้ยปวดฉี่แล้วย่างบ่ออกปั่นพ่อใหญ่หลอดป่ะนี่
คนลุกเงาๆหมดเลย
มา
บัดนี้พวกเราชาวทีมงานเลียงอีลานหมุนอุ้ยปุ้ยบันเทิงศิลป์พัฒนา มอบความสุขให้กับพี่น้องนะครับ
จะเปิดผ้ากลาง มาเลี้ยงหมอลำน้องใหม่ อย่าพากันเฝ้าสันสานไหลจะเป็นแรงใจให้ลูกหลาน ตั้งวงมา3 ปีว่าจะมีเมื่อนี้ที่ได้รับงานผู้คณะแห่งเป็นตายานมุนอุ้ยปุ้ยบันเทิงศิลป์พัฒนา เล่นมือนี้เพราะว่าซ้อมกันมือมาเรื่องผลงานพอเราปากกันบ้างนะ นักดนตรีก็มีแต่ส้มขี้ยา
เอา
บอดเอ้ยบอด
ผู้ใดลักกองไปเสือ
แต่กูสงสัยมึงกับพ่อแห้งแหละมาตีกองจังสี่อีก โอ้กะจิมุนอุ้ยปุ้ยคือซื้อคณะนี่กูลาออกจากโคโศกนะกู
โอ้ยข้อยก็บ่อยู่คือกันล่ะ
ที่ไปใส่บาตรดิ
หารถคนขี่แต่แหล่หางเสียงกัน
อันอัศรี
อ่ะ
อันขอโทษขอโทษพี่น้องแหละเด้อค่ะเนอะ
เอ้า
แล้วก็ตาบอดเนาะให้